สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เดินอีกหนึ่งวันนะคะ เพื่อออกกำลังกาย เดิน ขาจะได้แข็งแรง ใช่ไหมลอย ขาจะได้แข็งแรง แต่ว่าขยับมากเลยนะ สวัสดีกองยาง ประหยัดเงินเด้อค่ะทุกคน รู้ไหมคะ อยากจะบอกพี่ๆน้องๆ ที่ไม่ได้ว่านะ จะอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า เวลามีเงิน อย่าอวดรวยโพสต์ลงเฟซ เวลาไม่มีกิน อย่ารบกวนคนอื่นเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้อะไรมากเนาะ เงินเล็กน้อยๆก็โพสต์ลงเฟซอวด แต่เวลาไม่มีกินก็มาโทรรบกวนคนอื่น ใช่ไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นมีไม่มีเราไม่จำเป็นต้องไปอวดใคร นี่ก็เดินจ้าอีกวันหนึ่ง เพื่อออกกำลังกายในตัว มันก็สนุกดีนะ ใช่ไหมลอย เราเดินมันก็สนุกดีนะ พูดถึงอะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม ช่องของยายซีปากปลาแดกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายซีด้วยนะคะ อ้าว <laughs> มาจะทำงานเนี่ย <laughs>
จากที่ไหน
ลงมาเปิดนี่แล้วเหรอ
เปล่าครับ กลับมาบ้านพี่ครับ
อ๋อ ทำงานที่ซอย 88
อ๋อ
จ้า เจอเถ้าแก่เก่า เถ้าแก่เก่า แต่ก่อนเคยทำงานกับเขา ว่าแล้วเนาะ เวลาเราไม่มีเงิน ญาติพี่น้องเราก็ไม่มีนะ ใช่ไหมคะทุกคน ญาติพี่น้องเราก็ไม่มี แต่พูดถึงว่ามันก็โอเคนะ ก็สบายใจดี คือเราไม่ต้องไปวุ่นวายเนาะ เวลาเราเดือดร้อน เราโทรหาคนอื่น เขาก็สอนเราว่าเอาตัวรอดมั่ง ไม่ใช่ว่าเดือดร้อนแล้วโทรไปหาคนนู้น โทรไปหาคนนี้ แต่เวลาคนอื่นเดือดร้อนนะ เราช่วย ช่วยทุกอย่าง กลัวเขาอดอยาก แต่ตอนนี้นะคะ ยายซีเป็นคนใหม่แล้วค่ะ ต่อไป ไม่ว่า หมาหรือแมว จะหิวจะอะไรก็แล้วแต่ ไม่สงสารแล้วค่ะ จะสงสารตัวเองและครอบครัวของเรา เนาะ น้องรอก่อนสิคะ โอ้ยเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องรักตัวเราเอง และครอบครัวของเราให้มาก เพราะว่าไม่มีใครจะช่วยเหลือเราได้ เท่ากับผัวเรานะบางคนก็บอกว่าผัวไม่สำคัญ เนาะ ผัวไม่สำคัญผัวเป็นคนอื่น เลิกแล้ว ก็คือเป็นคนอื่น แต่ว่าสำหรับยายแล้ว ผัวคือสำคัญที่สุดนะคะ ไม่รู้แหละครอบครัวคนอื่นนะ แต่ว่าครอบครัวเรา คือแบบ ผัวเราให้กำลังใจตลอดที่เราลำบากแล้วก็ จะหาเงินให้เมีย เวลาเมียเครียด ผัวก็จะดิ้นรนหาเงินช่วยกัน จะไม่ให้เมียเครียดอะไรเงี้ย แล้วพี่น้องล่ะคะ ไม่มีหรอกค่ะ เวลาเขาเดือดร้อนเขาวิ่งมาหาเรา เขาถามว่าเขาช่วยเหลือทุกอย่างไหมแล้วใครจะไปช่วยเหลือเธอทุกอย่างล่ะคะ เออ แปลกเนาะคน แต่ก็ช่วยหลายอย่าง
ซอยตัวที่มันสุดซอยแล้ว
ช่วยหลายอย่างอยู่แต่เวลาเราเดือดร้อน เขาบอกว่าเวลาเดือดร้อนโทรหาคนนู้นคนนี้ตอนนี้ฉันเป็นคนใหม่แล้วจ้า ฉันลำบากไม่นาน และฉันจะยืนให้ได้ สู้ไหมล่ะ สู้ไหมลูก สู้ไหมหันหน้ามาสิสู้ไหม สู้ค่ะฉัน <laughs> พาลูกเดินค่ะทุกคน เดินด้วยพูดด้วยมันก็โอเค
ซอยจะมันจะสุดซอยทุกคน
ใช่
มันจะสุดซอยแล้ว
เออเข้าข้างในหน่อยเดี๋ยวรถ เอาป้าบอกว่าจะมารับแต่ว่ามัมมี่บอกว่าไม่ต้องมารับมัมมี่อยากเดิน เดินแล้วมันก็เย็นดีนะ ไม่ต้องมองค่ะวันนี้ <laughs> เนาะ ยายแก้วลำบากไม่นานหรอกค่ะ แต่ก็ดีเนาะ ช่วงที่เราลำบากคือโทรศัพท์เราก็เงียบนะ โทรศัพท์เราก็จะไม่ดัง คือเราก็ไม่ต้องมารบกวนที่แบบ มีใครโทรหาอะไรเงี้ย ก็โอเคเนาะพูดถึงไง ก็ดี บางคนบอกว่า ผัวคือคนอื่น เลิกกันแล้ว ก็คือไม่รู้จักกันอีกแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าพี่น้องตัวเอง ยังไงก็ตัดไม่ขาด แต่ว่าสำหรับเรานะ เราตัดไม่ขาดใช่ จริง ตัวเราอะตัดไม่ขาดกับพี่น้อง จริง แต่พี่น้องอะตัดขาดกับเราได้นะ เวลาเขาไม่มีกิน เขาก็แบบว่า จะโทรหาเรา จะวิ่งมาหาเรา หรือชอง เขาทะเลาะกันกับผัวค่ะ เวลานั้น เขาไม่ได้เซิงกัน เขาทะเลาะกันอยู่ เขาจะโทรหาเรา แต่วันไหนที่เขามีความสุขค่ะ เขาไม่รู้จักเราหรอก ไม่แต่เบอร์เราเขายังไม่รู้จักเลย นี่คือเรื่องจริงนะ เพราะฉะนั้นฝากให้คิดเด้อค่ะทุกคน ตอนนี้ข้อยสบายใจและก็โทรศัพท์ไม่ดัง ก็รู้สึกแบบก็ดีอะ คือไม่ต้องใครมารบกวนเราอะไรเงี้ย
เจอน้าวันนา ใช่ไหม
ตอนนี้ก็รู้สึกแฮปปี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เจอบางวัน